เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวดีวันนี้ครม.มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ไม่เกินครัวเรือนละ ห้าร้อย บาทต่อไร่นะคะครม.มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้แอด ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ โครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด นะคะ ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือกสเสนอเข้ามา โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบค ในคราวประชุมครั้งที่ สองทับหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบโครงการ และได้มอบหมายให้กระทรวงเกษตร โดยกรมการข้าวจัดทำข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการและงบประมาณต่อไปนะคะ ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตามความต้องการของเกษตรกรแบบมีส่วนร่วม โดยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสมทบค่าปุ๋ยและชีวพันธุ์ในลักษณะปุ๋ยและชีวพันธุ์คนละครึ่ง เพื่อพัฒนาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้เข้มแข็งและเกิดความยั่งยืน และลดภาระการเงินการคลังของประเทศโดยรายละเอียดการดำเนินโครงการนะคะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่าย ปัจจัยการผลิตในการลดต้นทุนการผลิตข้าวแก่พี่น้องเกษตรกรปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด สอง เพิ่มผลผลิตข้าวด้วยการใช้ปุ๋ยและสารชีวพันธุ์ในนาข้าว ในสูตรและอัตราที่เหมาะสมตามนิเวศ และสภาพพื้นที่สร้างเสริมการมีส่วนร่วมในการใช้ปัจจัยการผลิตข้าวอย่างมีประสิทธิภาพสาม สนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล ในการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป็น สาม เท่า ในระยะเวลา สี่ ปีนะคะ กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกับกรมส่งเสริมการเกษตรประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะ ระยะเวลาดำเนินโครงการตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด นะคะมาดูวิธีการดำเนินการและเงื่อนไขโครงการนะคะ หนึ่ง สนับสนุนปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์และชีวพันธุ์ในราคาครึ่งหนึ่ง เกษตรกรชำระค่าปุ๋ยและชีวพันธุ์ครึ่งหนึ่ง และรัฐบาลสมทบค่าปุ๋ยและชีวพันธุ์อีกครึ่งหนึ่ง ไม่เกินครัวเรือนละห้าร้อยบาทต่อไร่ไม่เกินยี่สิบไร่หรือไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ตามราคาปุ๋ยที่จ่ายจริงรวมมูลค่าปุ๋ยไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ สอง เกษตรกรหนึ่งครัวเรือนมีพื้นที่ปลูกหลายพื้นที่ใช้สิทธิ์รวมกันได้ไม่เกินยี่สิบไร่และไม่ซ้ำซ้อน ตามที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด กับกรมส่งเสริมการเกษตร สาม เกษตรกรต้องนำไปใช้จริงห้ามนำไปจำหน่ายแจกจ่ายให้บุคคลอื่น สี่ สหกรณ์การเกษตรต้องส่งมอบปุ๋ยและชีวภัณฑ์ ให้เกษตรกรให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันโดยหากเกษตรกรยังไม่ได้รับปุ๋ยและชีวภัณฑ์ธกส.จะคืนเงินที่เกษตรกรชำระทั้งหมดให้กับเกษตรกรนะคะโดยปุ๋ยที่ขึ้นทะเบียนสำหรับนาข้าวภายใต้โครงการเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเลือกรับการสนับสนุนปุ๋ยที่ขึ้นทะเบียนสำหรับ นาข้าวจำนวนสิบหกรายการนะคะโดยกรอบวงเงินงบประมาณรวมทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาทนะคะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับหนึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน สามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้ร้อยละสิบ ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบและมีอำนาจในการใช้จ่ายภาคครัวเรือนเกษตรกรและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ สอง เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนสามารถเข้าถึงปุ๋ยคุณภาพในราคาถูกสำหรับเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวและยกระดับคุณภาพข้าวเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดและสาม และสาม การใช้จ่ายในการซื้อปัจจัยการผลิตทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศเกิดการหมุนเวียนและสามารถลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐในการสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตามโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือไร่ละ หนึ่งพัน บาทได้ถึงปีละ สองหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทเมื่อเปรียบเทียบกับการใช้งบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีละ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย ล้านบาทถึง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะโฆษกรัฐบาลแจ้งข่าวครม.มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุด